รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ครั้งแรกกับกระจกนิรภัยกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คอมมี่ ป้องกันอันตรายได้ทั้งมือถือและตัวคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการ DigiLife ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายครับ เรามาพบกันทุกวันเสาร์แบบนี้ที่นี่นะครับ ช่อง Nation TV วันนี้อยู่กันครบทีมครับ คุณผู้ชมอยู่กับผมอู @spin9 ครับ
อิง @inkheart ค่ะ
แก่แอดณัฐพัฒน์ครับ
ตลอดรายการ DigiLife นะครับ คุณผู้ชมที่มี Twitter ครับ ส่งมาพูดคุยกับพวกเราได้ครับที่ @digilifetv ครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้รายการของเราด้วยนะคะ ที่ facebook.com/digilifetv ค่ะ
ช่วงแรกของรายการนะครับ ไปดูว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ในโลกเทคโนโลยีมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วง DigiLife Update สนับสนุนโดย AIS 4G Advanced
อัปเดตแรกของรายการนะครับมาพูดถึงเรื่องของการถ่ายรูปแบบ360องศาดีกว่า
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
คือผมเชื่อว่าตรงวันนี้เนี่ยหลายคนเองจะเริ่มคุ้นเคยกับการที่มีการถ่ายภาพแบบรอบทิศทาง มากขึ้นถึงแม้ว่าจริงๆเราอาจจะไม่ค่อยมีกล้องถ่ายยังไงก็ได้ก็ตามเถอะนะฮะเราอาจจะแบบกล้องมากสุดคืออย่างเช่น
ฮะ
iPhone หรือตัว Android Top เนี่ยคือถ่ายแบบเป็นพาโนรามา
อ่า
อืม
ยาวๆแต่แบบ360องศาอันนี้อาจจะแบบว่าไม่ค่อยมีเยอะ
ต้องใช้กล้องพิเศษนะมันจะต้องเป็นกล้องที่แบบหันไปได้มีเลนส์หลายๆด้าน
ใช่
ค่ะ
ใช่ฮะแล้วก็360องศาที่ว่าเนี่ยคือ360องศาทั้งบนทั้งล่างด้วย
ครับ
นะครับทีนี้เนี่ยแต่เทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยมันสามารถถ่ายได้เยอะมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับและหนึ่งในสิ่งที่เราเห็นบ่อยๆคืออย่างเช่น Google Street View เองเนี่ยก็เป็น360องศา
อ่า
รอบทิศหนึ่งทางเหมือนกันใช่ไหมฮะทีนี้เนี่ย พอเราพูดถึงว่าแล้วเราจะมีถ่ายรูป360องศาได้ที่ไหนบ้างเนี่ยนะครับหนึ่งในที่ที่ผมว่าหลายๆคนเองอาจจะคาดไม่ถึงว่าจะไปถ่ายกันได้ นะฮะคือที่ดาวอังคาร
อ๋อ
คือที่ดาวอังคารครับคือ
อืม
NASA เองเนี่ยนะครับเขาก็โอเคคือตอนนี้เราก็แบบว่ามีความคิดฝันว่าวันหนึ่งมนุษย์จะไปอยู่ที่ดาวอังคารได้หรือ
ค่ะ
ครับ
ไปเหยียบดาวอังคารได้ใช่ไหมฮะก็ตอนนี้เนี่ยก็มียานสำรวจอยู่เขาก็เลยเอาภาพถ่ายทั้งหมดเนี่ยนะครับทำเป็นภาพถ่าย360องศาให้คนทั่วไปพวกเราเนี่ยนะฮะคือไม่ใช่ถ่ายดูใน NASA เดียว
ฮะ
ให้ใครๆนะครับเข้าไปดูได้จริงนะฮะเป็นภาพนิ่งก็มีและเป็นวิดีโอแบบ YouTube ที่เราดูแบบว่า360องศาดูอย่างนี้
เหมือนเดิน
อื
ก็
ไปได้แล้วก็แบบ
ม
ใช่
ขยับศีรษะหรือว่าคลิกเมาส์ลากไปมันก็จะแบบเห็นทิศทางตามที่เราลากไปได้
ใช่ครับผม
ค่ะ
อ่า
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกิมมิคเล็กๆนะฮะ
ฮะ
แต่ว่ากิมมิคเล็กๆเนี่ยถามว่ามันแปลว่าอะไรสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยเราคุยกันนอกรายการบ่อยว่าอนาคตของคอนเทนต์ที่อยู่บนโซเชียลมีเดียเนี่ย
ฮะ
ค่ะ
มันจะเริ่มไม่เหมือนเดิม
ใช่
คือ Facebook เองก็บอกว่ายุคหนึ่งเนี่ยมันคือ text แต่ยุคต่อมาก็เป็นภาพ พอภาพแบบมาปุ๊บยุคปัจจุบันคือยุคถ่ายวิดีโอ
อ่า
อ่า
และอนาคตจะมีสิ่งที่เรียกว่า VR เกิดขึ้น
ค่ะ
Virtual Reality คือหมายความว่า ถ้าเกิดตอนนี้ใครสังเกตนะฮะจะเริ่มมีบางแบรนด์เริ่มทำวิดีโอที่แบบ ต้องดูแล้วต้องอย่างเงี้ยไปด้วยอ่ะ
อืมเหมือนเป็นวิดีโอโฆษณาอะไรอย่างงี้นะคะ
เพราะว่ามันจะดู ใช่คือขยับมือถือปุ๊บหรือขยับ iPad เนี่ย ภาพก็เปลี่ยนตามมุมมองใช่ไหมฮะแล้วก็ตัวอย่างของการใช้เทคนิคถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอแบบนี้นะครับจะเริ่มมีให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆด้วย
อ่า อืม
อืม
น่าสนใจทีเดียวนะครับว่าการที่เนี่ยนะฮะหนึ่งตัวอย่างของการที่ NASA เนี่ยนะครับเอาภาพ360องศามาใช้เนี่ยนะครับทำให้ประสบการณ์ของการดู ดาวอังคารไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
นี่
นี่
อืมน่าสนใจมากเลย
เราให้ฟังสนุกๆครับ
ค่ะทีนี้นะคะมาเอาใจสาวกนะคะแฟนคลับทุกคนเนี่ยที่ชื่นชอบการใช้ Instagram ทั่วโลกเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เวอร์ชั่นใหม่นะคะขอบอกว่าเขามีฟีเจอร์ใหม่ค่ะที่สามารถสลับใช้งานได้หลาย Account พร้อมกันแล้วค่ะ
รอกันมานานฟีเจอร์นี้
รอมานานคือจริงๆคิดว่ามันควรจะทำได้ตั้งนานแล้ว
อ่า
เดี๋ยว
อืม
ใครจะมี Account Instagram 2 อัน
เอ้าคุณไม่มีร้านนะดิ
เอ้า
อ๋อใช่ผมไม่มีร้านขายของโอเค
คุณไม่มีร้าน Instagram
อิงมีร้านไงอิงมีร้านไอติมอย่างงี้
เข้าใจ คือเราคิดไงคนธรรมดาทั่วไปจะมี Account Instagram 2 อันทำไม
บางคนเนี่ยเขาแบบมี Account Instagram หลายตัวเพราะว่าตัวหนึ่งก็เป็นร้านแบบร้านเสื้อผ้าใช่ไหมร้านไอติม
อ่ะขายของอ่ะ
แต่ว่าก็มี Account ส่วนตัวด้วย
ค่ะ
ผมนึกว่ามี Account ส่วนตัวอีกอันหนึ่งไว้สืบ
อันนี้ก็ไม่แน่ก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้ก็มีก็เป็นไปได้บางคนก็มี Facebook หลาย Account อะไรอย่างเงี้ย
นะครับ
ใช่นะคะก็ตอนนี้ค่ะก็เป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยมานานนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่ใช่ว่าตอนนี้ IG ของคุณเนี่ยจะสามารถใช้งานได้เลยคุณต้องไปอัปเดตนะคะเป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะคะซึ่งเวอร์ชันนี้นะคะก็คือเวอร์ชัน
อืม
7.15 นั่นเองนะคะก็ option นี้ค่ะก็ใช้งานได้ง่ายๆเลยนะคะเราก็ไปดูที่ตัว Add Account
อืม
มันจะอยู่ในหน้าของ option นะคะแล้วก็มันก็มีสามารถให้เพิ่ม Account ใน Instagram ได้โดยที่คุณเนี่ยก็คือกรอก Account ของคุณใส่ password ลงไปแล้วคราวนี้ที่อิงชอบก็คือมันไม่ได้ใช้ได้แค่2 Account เท่านั้นนะคะมันใช้ได้มากกว่า2คือ 3 หรือ
หลาย Account
4 ก็ได้ใช่แล้วก็เวลาใช้งานจริงๆเนี่ยก็สะดวกมากๆเพราะว่ามันจะมีบริเวณขอบด้านบนหน้าจอนะคะที่จะมีชื่อบัญชีทั้งหมดให้คุณสลับใช้งานได้ตลอดเวลา
อืม
สมมติของอิงชื่ออิงฮาร์ดอย่างเงี้ยแล้วอิงอยากจะเปลี่ยนเป็น Snooze Cafe ก็คือแค่กดปุ่มเดียวแล้วก็เลื่อนไปที่ Snooze Cafe ก็คือเข้าได้แล้ว
เมื่อก่อนเนี่ย
ไม่ต้อง log in log out
ต้อง log out แล้วก็ใส่
อืม
user กับ password อันใหม่ของอีก account หนึ่งเข้าไปโพสต์หนึ่งรูปแล้วก็
ค่ะ อืม
log out ออกมาคืนต้อง log in เข้าไปใหม่อะไรอย่างเงี้ย
คือลำบากมากนะ
อ่า
อันนี้ก็ถือว่าสะดวกมากขึ้นนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครใช้
ใช่แล้วนะคะ
Instagram อยู่นะครับ add ได้สูงสุด5เขา
อ่า
ใช่ครับ
นะครับก็ไป add ได้เลยนะฮะ
ถูกต้องแล้วนะคะ
เป็นจังหวะดีที่จะมีการโพสต์ผิด Account เกิดขึ้นนี่แหละ
เออ
แน่ๆต้องมีแน่ๆ
ต้องมี
มีชัวร์
ต้องมีแน่ๆชัวร์ๆ
แน่ๆอย่างคุณแก่เนี่ยถือ Account บริษัทอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับอาจจะ
ผม
อันตรายนะคะ
ก็ถืออยู่แต่ว่าผมมีนโยบายง่ายๆว่าไม่เปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนเครื่องเลยทีเดียวถึงจะแบบ
ใช้เปลี่ยนเครื่องนะฮะคือต้องเปลี่ยนเครื่องเพราะว่าไม่งั้นจะเกิดความแบบว่าสับสนแล้วบางที
ต้องชัดเจนว่าใช้ Account ไหน จะเป็นดราม่าได้
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าก็อย่าลืมนะคะไป
เดี๋ยวจะวุ่นวายครับ
อัปเกรดให้เป็น 7.15 ก่อน
อ่ะ
อ่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมอัปเดตต่อมานะครับเป็นเรื่องของรถยนต์นะครับเทคโนโลยีของการใช้รถยนต์แบบ self driving car ที่เราได้เห็นตามข่าวมากมาย ก็คือเป็นรถยนต์ไร้คนขับกำลังเป็นเทรนด์มากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
คือก็มีการทดลองมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ครับ
คือถึงแม้ว่าจะยังค่อนข้างห่างไกลความจริงนะครับที่เราจะได้ใช้งานรถยนต์ประเภทนั้น แต่ว่าในขั้นตอนการทดลองเนี่ยก็มีการพัฒนาให้เก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับหนึ่งในเทคโนโลยีที่ต้องไปอยู่ในรถยนต์ไร้คนขับเนี่ยตัวหนึ่งนะครับก็คือนอกจากเซ็นเซอร์มากมายแล้วอ่ะก็คือระบบตรวจจับว่าสิ่งรอบๆรถยนต์คันนั้นเนี่ยเป็นคนเดินถนนทั่วไปหรือเปล่า
อ่าฮะ
หรือว่า pedestrian detection ซึ่งปกติในรถยนต์ปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมี
ค่ะ
ครับ
คือเราจะมีอย่างมากก็เซ็นเซอร์ถอยหรือเซ็นเซอร์รอบคัน
อืม
ที่แบบไว้ดูว่าเนี่ยมันใกล้สิ่งกีดขวางใกล้กำแพงหรือเปล่า แต่รถยนต์มันจะไม่เจอหรอกว่ามันจะไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่รอบๆเราเนี่ยเป็นคนใช
อืม มีชีวิตหรือเปล่า
คือ่นี่ต้นไม้หรือนี่คนหรือนี่รถหรือมอไซค์
คือแยกไม่ได้
ไม่รู้รู้ว่ามันเป็น something อ่ะ
ไม่รู้ ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ซึ่งตัวระบบ pedestrian detection หรือว่าตัวตรวจจับว่ารอบๆรถเนี่ยเป็นคนหรือเปล่าเนี่ยก็ถูกพัฒนาโดยUniversity of California นะครับเขาใช้ระบบตัวนี้ชื่อว่า
อืม
ComAct นะครับ
อืม
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยก็มีการเปิดเผยขึ้นมาว่า ComAct ตัวนี้สามารถที่จะ detect ได้ดีขึ้นเก่งขึ้นเยอะกว่าเดิมเลยนะครับคุณผู้ชมเห็นจากวิดีโอตอนนี้จะเห็นว่ามันสามารถตรวจจับได้เลยว่าตัวที่มันล้อมสี่เหลี่ยมสีแดงไว้เนี่ยคือคน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นรถยนต์ไร้คนขับ มันก็จะรู้แล้วว่ารอบๆตรงไหนเป็นคนบ้าง ก็จะสามารถที่จะเดาทิศทางได้ว่าคนนั้นกำลังเดินมาทางทิศทางไหน ตัดหน้ารถยนต์เราหรือไม่เบรกได้ล่วงหน้า
อืม
เพราะว่าคนเนี่ยมันขยับได้มันไม่เหมือนกำแพงหรือต้นไม้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันต้อง
ค่ะ
detect ล่วงหน้าได้ว่าตัวคนที่เรา detect ได้เนี่ยตรวจจับได้เนี่ยกำลังเดินมาเพื่อจะตัดหน้ารถยนต์เราหรือเปล่าก็จะได้เบรกได้
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบนี้ก็จะช่วยให้รถยนต์ในอนาคต
อืม
ไม่ใช่แค่รถยนต์ไร้คนขับ แต่ว่าถ้าเอามาใช้ในรถยนต์ทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะตรวจจับได้แล้วก็เบรกให้เราก็
ค่ะ
ดีขึ้นกว่าเดิม
อาจจะ ปลอดภัยสำหรับคนเดินถนนมากขึ้นด้วย
อย่างนี้คืออยากรู้ว่าอย่างน้องหมาอย่างเงี้ยด้วยไหมคะคือเป็นทุกสิ่งที่มีชีวิตหรือว่าเป็นแค่คน
ฮะ ใช่ครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเขาใช้คำว่า pedestrian ก็คือน่าจะเป็นคนเดินถนนก่อนแต่ว่า
คนเดินถนนก่อน
ใช่
ถ้าเกิดตรวจจับสิ่งที่เคลื่อนไหวได้ทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกเอาไปพัฒนาต่อไป
รวมสัตว์ด้วยเนาะอืมค่ะ
ใช่ก็แน่นอนว่าปลอดภัยทั้งคนในรถ แล้วก็คนที่อยู่นอกรถด้วย
เยี่ยมไปเลย
นะครับ
ค่ะ
นี่คือ DigiLife Update นะครับของช่วงแรกของรายการนะครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับ ช่วงหน้านะครับมาติดตาม gadget เจ๋งๆ พร้อมๆกันครับ AIS บุกงาน Thailand Mobile Expo 2016 ชิงธงผู้นำ 4G อย่างเต็มรูปแบบ ให้ข้อเสนอพิเศษทั้งด้าน Device Network Application และ Service พร้อมทุ่มงบลงทุนในปี 2559 กว่า 40,000 ล้านบาท เพื่อให้เครือข่าย 4G ครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วไทย ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ การันตีคุณภาพเครือข่าย Data เร็วที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของไทยจาก Ookla พร้อมรุกขยาย 4G Data Roaming ในต่างประเทศ ครอบคลุมแล้วใน 52 ประเทศยอดนิยม โดยมีราคาเริ่มต้นในแพ็กเกจ Non-Stop ใช้ได้ไม่อั้นเพียงวันละ 280 บาท พร้อมทั้งตอกย้ำความเป็นผู้นำทางด้าน Best Application ผ่านทางแอป AIS Play ศูนย์รวมความบันเทิงที่ครบรสและใหญ่ที่สุด โดยล่าสุดจับมือกับ 2 พันธมิตรชั้นนำของวงการบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศ ได้แก่ TV Thunder และ Turner TV นำคอนเทนต์สุด Exclusive ขึ้นมาออกอากาศบนแอป AIS Play ที่มีให้ชมบน AIS Play ที่เดียวเท่านั้น มุ่งสู่เป้าหมายการเป็น Personal Entertainment Gateway แห่งยุค 4G ที่พร้อมเติมเต็ม Ecosystem ของธุรกิจคอนเทนต์วิดีโอในเมืองไทยให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น สำหรับงาน Thailand Mobile Expo ยังมีการเปิดตัวแพ็กเกจใหม่ที่คุ้มค่ายิ่งขึ้นกับ 4G Super Deal ที่ให้ค่าโทรและค่าเน็ตแบบไม่ลดสปีดในปริมาณที่มากขึ้นกว่าเดิม มาพร้อมกับส่วนลดสมาร์ทโฟนสูงสุดถึง 50% อีกด้วย LINE ประเทศไทยจัดงานแถลงวิสัยทัศน์ 2016 LINE Beyond Chat เดินหน้าวางกลยุทธ์ในการสร้าง LINE ให้เป็นมากกว่าแอปพลิเคชันแชทสู่สุดยอดแพลตฟอร์มสำหรับไลฟ์สไตล์และธุรกิจแห่งอนาคต นายอริยะพนมยงค์กรรมการผู้จัดการ LINE ประเทศไทย กล่าวว่าในปีนี้เป้าหมายสำคัญคือการสร้าง LINE ให้เป็นมากกว่าแอปพลิเคชันแชทด้วยการเป็นแพลตฟอร์มสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปและองค์กรธุรกิจ ผู้ใช้ทั่วไปสามารถใช้บริการต่างๆ เพื่อเพิ่มความสุขในชีวิตผ่าน LINE ในขณะที่ลูกค้าองค์กรสามารถใช้ LINE ในการสร้างการรับรู้ สร้างการมีส่วนร่วมระหว่างแบรนด์กับกลุ่มเป้าหมาย เพิ่มยอดขายให้กับสินค้าและบริการ ทำการซื้อขายที่เดียวผ่าน LINE สมกับที่เป็น LINE Beyond Chat ผ่าน 5 กลุ่มธุรกิจหลักของ LINE ได้แก่ ธุรกิจเกมหรือ LINE Game ธุรกิจคอนเทนต์ LINE TV LINE Music ธุรกิจองค์กร เช่น LINE Official Account และ LINE Ad ธุรกิจ E-commerce LINE Gift Shop และธุรกิจ Payment LINE Pay โดยตั้งเป้าเพิ่มจำนวนผู้ใช้บริการเหล่านี้ให้เทียบเท่าบริการแชท และยังมีแผนในการผนวกบริการที่มีอยู่เข้าอยู่ด้วยกันภายใต้แอปพลิเคชันเดียว เป็น Single Platform เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถใช้งานได้ง่าย เข้ามาอยู่ในทุกส่วนของชีวิตประจำวันของคน ซึ่งสิ่งเหล่านี้นอกจากจะช่วยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ให้ผู้บริโภคสะดวกสบายและมีความสุขในชีวิตมากขึ้นแล้ว ยังเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ LINE เป็นที่ยอมรับและชื่นชอบในกลุ่มผู้บริโภคชาวไทย โดยล่าสุดจากการจัดอันดับ Best Brand 2015 โดย YouGov Brand Index LINE ติดอันดับ 2 จากทั้งหมด 250 แบรนด์ที่ได้รับการกล่าวถึงในทางบวกมากที่สุดในประเทศไทย
ยุคโซเชียลใครๆ ก็ติดแฮชแท็กร้องไห้หนักมาก จะวัยรุ่น วัยทำงาน ไปยันรุ่นคุณพ่อคุณแม่ ติดมือถือหนักขนาดนี้จะไม่ปวดตาจนร้องไห้หนักมากได้ไง ให้ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส Blue Light Cut ช่วยถนอมสายตาคุณ ด้วยเทคโนโลยีกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย ติดโฟกัสแล้วชีวิตดีดีๆรู้ยัง
ก้าวสู่โลกใหม่ ประสบการณ์ใหม่กับความเร็วใหม่ ที่ทำให้ชีวิตคุณไม่หยุดแค่คำว่าที่สุด พร้อมแล้ววันนี้ 42 จังหวัด และจะครอบคลุมทั่วประเทศภายในพฤษภาคมนี้ AIS 4G Advanced 4G ที่เร็วที่สุดจาก AIS
กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับแน่นอนครับช่วงนี้นะครับเรามี gadget เจ๋งๆมาแนะนำนะครับให้คุณผู้ชมเสียเงินกันอย่างแน่นอนนี่คือช่วง DigiLife Gadget ครับ
รายการ Gadget วันนี้นะครับขอแนะนำสิ่งที่อยู่บนโต๊ะนี้นะครับนั่นคือ MacBook Pro
ไม่ใช่แล้วพี่
อันนี้ไม่ใช่ gadget ใหม่
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
นะครับแต่ว่าอันนี้ที่ผมเอาตัวคอมพิวเตอร์มาให้ดูเนี่ยเพราะว่าสาธิตก่อนนิดนึง
ครับ
ค่ะ
เวลาทำงานเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเราเอาคอมพิวเตอร์เนี่ยวางบนโต๊ะทำงาน
โน้ตบุ๊กนะพูดถึง
อืม
โน้ตบุ๊กทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
โน้ตบุ๊ก
ค่ะ
แล้วเวลาทำงานก็จะเป็นอย่างนี้ สังเกตว่าท่านั่งของผมเนี่ยมันจะแบบมันจะเอียงคอลงมาหรือก้มลงมา
ปวดหลัง
คือต้องสังเกตท่านั่งของคนที่ใช้โน้ตบุ๊กกับคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปที่มันเป็นหน้าจอใหญ่ๆท่านั่งจะไม่เหมือนกันเลยนะเพราะว่าหน้าจอของไอตัวของจอมอนิเตอร์ปกติเนี่ย
ค่ะ ใช่
ใช่ฮะ
มันเป็นแนวระนาบเหมือนเราดูทีวีอ่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราสามารถนั่งหลังตรงเพื่อดูจอแล้วก็มือก็อยู่ที่คีย์บอร์ด
อืมเราก็พิมพ์ได้สบาย
ใช่
แต่พอมันเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยอย่างเงี้ยมันมุมของจอมันอยู่ติดกับตัวเครื่องใช่ไหมฮะ
มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ
มันยังไม่มุมมันก็จะเอียงลงมาทำ
ๆอืม ค่ะ
ให้เราจะต้องก้ม
อืม
ถ้าเกิดเรายกขึ้นมาสูงระดับสายตามือก็จะพิมพ์ไม่ได้ ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะทีนี้เนี่ยปัญหาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคนที่ยุคปัจจุบันที่ออฟฟิศส่วนมากเนี่ยมักจะให้โน้ตบุ๊กแทนที่จะเป็นเดสก์ท็อปแล้ว
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยหลายคนจะเริ่มพบว่าโอ้ยปวดหลังโอ้ชีวิตหลายคนก็เริ่มหาอุปกรณ์เสริมในการใช้งานเช่นเอาหนังสือมาทับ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 กันแล้วก็มาวาง
ปวดคอนะ ให้มันสูงขึ้น
แล้วก็ใช้
แล้ว
ไปหาซื้อคีย์บอร์ด wireless แล้วก็เมาส์ wireless มาใช้
อ่า
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะหรือบางคนก็จะแบบมีอุปกรณ์แบบเช่นเป็นแท่นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมาวางไปซื้อเช่น
ค่ะ
ผมเคยเห็นเมื่อก่อนมันมีแบบที่ขายตามร้านคอมพิวเตอร์ก็คือมันจะเป็นแท่นแล้วก็มีพัดลมอยู่ข้างล่างเคยเห็น
ซื้อจากร้านขายต่างๆ
อ่า
เนาะ
ใช่
ใช่
ทีนี้เนี่ยปัญหาอย่างนี้ครับไอ้แท่นเนี่ยมันเหมาะกับการตั้งโต๊ะทำงานฮะแต่ถ้าเกิดสมมติคุณย้ายโต๊ะทำงานไปที่ สมมติย้ายไปที่ร้านกาแฟ
อ่าร้านกาแฟ
เป็นต้นคุณจะยกแผงแล้วออกไปทั้งแผงเลย
ไอแผงที่มีพัดลมอยู่ด้วย
อายอายไหม
ซึ่งก็คงจะประหลาดอยู่ดีใช่ไหมครับ
จะต้องหามาก
ค่ะ
เราเรียกอุปกรณ์ชิ้นนี้มาให้ครับนี่คือ
ใช่
Roots มันชื่อว่า Roots จริงๆนะฮะ
ฮะ
อืม
เนี่ยครับคือแท่นที่ว่า
รูสอ่ะ
เนี่ย
หน้าตาเป็นยังไงคะ
ที่คุณเห็นอยู่เนี่ยใช่
แค่นั้นเองเล็กๆ
ขนาดเนี้ยอันนี้ไม่อันนี้ซองไม่เกี่ยวอะไรเลยแต่อันเนี้ยครับนี่คือตัวแท่นที่ว่า
ค่ะ
ผมแกะเอามาให้ดูฮะ
มันจะเป็นแท่นได้ยังไงเล็กขนาดนี้
แค่นี้ฮะ
โอ้โห
มันคือแค่นี้ครับมันคือแค่นี้คือแค่นี้พกพาสะดวกมาก
น้ำหนักเป็นไงคะ
ให้ถือ
เฮ้ยเบามากอะเบามากเบามากค่ะ
เบามากใช่ไหมมันเป็นพลาสติกเนาะ ดูไกลๆเหมือนกับเป็นประแจสักอย่างที่เราไปฟาดได้
อืม
เออลองไหม
ใช่ แต่ข้อดีคือว่าที่คุณอู๋ทำอยู่นะฮะมันกางออกมาได้ฮะ
นี
นี่
่
นี่มันกางออกมาผมก็ไม่ค่อยกล้ากางเท่าไหร่
ใช่ไหมฮะพอมันกางเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็น rack
แท่นวาง
เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ผมจะลองให้ดูว่ามันเป็นยัง
ผมเอากลับไป
ค่ะ
ไงปึ๊บ พอกางมาปุ๊บจะล็อกมั่นใจปั๊บล็อกทันทีเสร็จปุ๊บแล้วก็วางปึ๊บ
ครับ
อืม
แล้วเราก็เอาโน้ตบุ๊กเราวางปั๊บอย่างนี้
โอ้ยแค่นี้เอง
ปึ๊บ
นี่
มันก็จะทำให้โน้ตบุ๊กเราอยู่ระดับสายตาทันที
ฮะ
แล้วก็เอาคีย์บอร์ดกับเมาส์ซึ่งอยู่ในชุดนี้แหละครับ
ครับ
ซึ่งจริงผมเอาจากบ้านผมมาเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็เราก็แกะออกมาปั๊บ
ไปคีย์บอร์ด wireless ได้ด้วย
โอ้โห
ใช่
หรือถ้าเกิดไม่คีย์บอร์ด wireless เนี่ยก็มันก็ยังพิมพ์ได้อยู่เนาะมันก็ยังแบบอยู่ใน
ค่ะ
ใช่
position ที่โอเค
เท่านี้ปุ๊บผมก็สามารถมีออฟฟิศที่แบบทำงานแบบเหมือนแบบใช้เดสก์ท็อปได้แล้ว
เอาจริงมันดูไฮโซมากเลยอะดูแบบ
เนาะ
ทีนี้
ดู
ดีอะใช
พอคนดูอย่างนี้
professional
่
ปุ๊บบอกว่าอ๋อคุณแก่เพราะคุณแก่สูงไงอย่างนี้ได้ ข้อดีครับมันปรับระดับได้ฮะ
นี
ปรับได้หลายระดับแล้วล็อกอยู่เลย
่
แล้วล็อกอยู่ด้วยครับคือบางคนคือปัญหาของแท่นส่วนมากเนี่ยคือมันเป็นแท่นปุ๊บแล้วมันล็อกเลยฮะคือมันขยับมันปรับไซส์ไม่ได้ฮะ
โครง โครงเคง ค่ะ
อันนี้คือ โน้ตบุ๊กจะสูงจะต่ำเอาปรับได้หมดเลยปุ๊บ
บางทีแบบเราไปอยู่โต๊ะกาแฟที่แบบโต๊ะเตี้ยๆหรือโต๊ะสูงหน่อยก็ใช้ตัวนี้ปรับได้
อืม
ใช่ครับวันนี้ก็สามารถทำงานแบบผมเริ่มใช้มาปุ๊บพอเริ่มใช้อย่างนี้ปุ๊บนะฮะผมเริ่มใช้ที่ออฟฟิศผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยปวดหลังแล้วเพราะว่ามันทำงานแบบ
อืม
อย่างนี้มาคือเราคือแทนที่จะก้มแบบเหมือนเดิมคือคราวนี้ยืดตัวตรงแล้วก็มองอย่างนี้ได้แล้ว
ท่าทางดีขึ้นเนาะ
ท่าทางดีขึ้น
พูดแล้วอยากได้เลยอะ
อยากได้เนาะ
นะครับ
อยากได้เลย
ไม่มีขายเมืองไทยเพราะว่าต้องสั่งจากออนไลน์แต่ว่าอันนี้ผมสั่งจาก
ครับ
Kickstarter นะครับ
เดี๋ยวมีลิงก์เนี่ยลิงก์อันเนี้ยที่สั่งได้ครับ
ใช่นะครับราคานะครับถ้าเกิดเบ็ดเสร็จรวมค่าส่งเนี่ยก็ประมาณสัก ประมาณเกือบ ต้องบอกว่า80เหรียญ80เหรียญก็คือประมาณเกือบ 3,000 บาท
อืม
โอ้ โหราคาสูงเหมือนกันเนาะ
ก็สูงสูงเหมือนกันนะคะ
เกือบ 3,000 บาทนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ากับแลกกับการแบบว่าอุปกรณ์ที่แบบเนี่ยพอคุณเสร็จปุ๊บทำงานเสร็จก็อ่ะเก็บคอม
ฮะ
อืม
ปุ๊บ
เก็บคอมเรียบร้อย
เก็บ รวดเร็วมาก
เก็บไม่ยากด้วยนะอันนี้
ปุ๊บใช่ฮะผมก็บึนดึงกลับปุ๊บแค่นี้เอง
อืมมันเป็น
กลับบ้าน
มัน
อุปกรณ์ที่เหมาะกับพี่แก่ที่สุดแล้ว
แต่มันเจ๋งตรงที่มันเหลือเล็กนิดเดียว
ค่ะ
มันเหลือแค่นี้ฮะแล้วก็คุณก็
ฮะ
น้ำหนักเบาด้วย
เนี่ยแล้วผมก็กระเป๋าเนี่ยนะฮะมาปุ๊บเก็บปุ๊บเข้าไป
คือเขาคิดมาให้จบเลยนะเพราะว่ากระเป๋านี้มันใส่พวกไอ้คีย์บอร์ดไร้สายใส่เมาส์อะไรได้
อืม
ปุ๊บเรียบร้อย เนี่ยฮะออฟฟิศผม ไซส์เท่านี้ครับ
นี
โอ้โห่ เยี่ยม
คือ
สุดยอด
เลย
แทนนี้เมื่อกี้ถ้าเกิดคุณคิดนะว่าถ้าเกิดบอกว่าคุณเอาต้องไปเอาไอ้กล่องใหญ่ๆนั่นนะฮะมันจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
space มันจะเยอะมากอ่ะ
ไม่พกหรอกเนาะ
ซึ่งพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ
ไม่มีใครพกอะค่ะ
จบเลยครับ
มาอย่างนี้นี่โอเคน่าใช้ขึ้นเยอะเลย
อืม ค่ะ
เอามาแนะนำกัน
สนใจก็ไปลองดูกันได้ครับ
ครับผมนี่คือ DigiLife Gadget นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับช่วงหน้านะครับมาดาวน์โหลดแอปพร้อมกันในช่วง App Focus ครับ
ยุคโซเชียลใครๆ ก็ติดแฮชแท็กร้องไห้หนักมาก จะวัยรุ่น วัยทำงาน ไปยันรุ่นคุณพ่อคุณแม่ ติดมือถือหนักขนาดนี้จะไม่ปวดตาจนร้องไห้หนักมากได้ไง ให้ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส Blue Light Cut ช่วยถนอมสายตาคุณ ด้วยเทคโนโลยีกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย ติดโฟกัสแล้วชีวิตดีดีๆรู้ยัง
ก้าวสู่โลกใหม่ ประสบการณ์ใหม่กับความเร็วใหม่ ที่ทำให้ชีวิตคุณไม่หยุดแค่คำว่าที่สุด พร้อมแล้ววันนี้ 42 จังหวัด และจะครอบคลุมทั่วประเทศภายในพฤษภาคมนี้ AIS 4G Advanced 4G ที่เร็วที่สุดจาก AIS
กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับ ช่วงนี้ครับแน่นอนคุณผู้ชมที่มีสมาร์ทโฟน หรือว่าแท็บเล็ตนะครับหยิบขึ้นมารอเลยครับ เดี๋ยวเราแนะนำแอป แล้วกดดาวน์โหลดไปพร้อมกัน นี่คือช่วง
แอปโฟกัส
แอปโฟกัส
สนับสนุนโดย ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
แอปแรกวันนี้นะครับแนะนำสำหรับคนที่ชอบช้อปปิ้งจากของต่างประเทศนะครับแล้วก็โดยเฉพาะจากประเทศจีนอย่างที่บอ
ครับ
ค่ะ
กว่าสินค้าจีนมันถูกเหลือเกินแต่สมัยก่อนเนี่ยเว็บจีนอ่านไม่รู้เรื่องตอนนี้นะครับหนึ่งในเว็บที่ดังมากคือ
อืม
Alibaba นะครับมีบริการที่เรียกว่า AliExpress
ครับ
นะฮะก็คือมีแอปที่ชื่อ AliExpress ด้วยนะครับเข้าไปมีสินค้ามากมายมหาศาลในราคาที่ถูกสุดๆค่าส่งถูกมากต้องบอกอย่างนี้ค่าส่งถูกมากนะครับคือเข้าไปเนี่ยผมกับคุณอูเนี่ยหมดเงินกันไปเยอะมาก
ค่าส่งถูกมาก ผมลองแล้ว ใช่
คือกดกันไม่หยุดเลยตึ
แล้วมีทุกอย่างไม้จิ้มฟันยาเรือรบจริงๆ
ด
คือไม่ได้เวอร์เลย คือไม้จิ้มฟันก็มีแบบ
คือ
ของที่ราคาถูกสุดนี่ประมาณเท่าไหร่คะ
ยาวไปถึงแบบ คือผมเคยสั่งอะแบบของราคาแบบ8 บาท
เคส iPhone 9 บาทอะเคส
ค่าส่ง
จริงเหรอ
iPhone 9 บาท
ค่าส่งจากจีนมาแบบส่งถึงบ้านเราเนี่ย คือแต่ยอมรอหน่อยนะนานหน่อย ค่าส่งแบบ30
ค่ะ
กว่าบาท เหมือนส่ง EMS อะ
โอ้โห
คือง่ายๆครับคือเขาเอาโรงงานจีน
ฮะ
ที่ทำอยู่เนี่ยนะฮะมีโรงงานอะไรบ้างนะครับอยากทำอะไรก็ไปซื้อตรงนั้นแล้วกัน
ค่ะ
แนะนำนะครับ AliExpress ครับ
ไปดาวน์โหลดกัน
มาที่อีกแอปหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นแอปที่อิงแนะนำมากๆเลยเป็นเกม แล้วก็มาจากซีรีส์ที่อิงชอบนั่นก็คือเรื่อง
ครับ
Heroes นั่นเอง ตอนนี้ก็มีเกมที่ชื่อ Heroes Reborn นะคะ จริงๆก็คือมีซีรีส์ Heroes Reborn ออกมาก่อน แต่ว่าเกมที่อิงแนะนำวันนี้ก็คือ Heroes Reborn Enigma นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเกมนี้เนี่ยที่อิงชอบก็คือเหมือนมันดำเนินเรื่องเหมือนในซีรีส์เลย แต่ว่าคือมันเป็นเกมแนวแบบว่าแอคชั่นผสมแบบว่าไขปริศนา
อืม อ่า
คือแบบมันทำให้เรารู้สึกเหมือนเราเป็นตัวฮีโร่จริงๆ แล้วเราก็สามารถแบบว่าเคลื่อนย้ายสิ่งของนะคะ หรือว่าสามารถย้อนเวลาได้ด้วย
อืม
คือแนวคิดนี่แบบสุดยอดมากๆนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเกมนี้เนี่ยราคาปกติอยู่ที่ 499 แต่
แพงเหมือนกัน
แพงแพงเหมือนกัน แต่ว่าถ้าใครดูรายการอยู่ตอนนี้นะคะ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็เลือกที่หัวข้อ Get Free Game แล้วก็ไปกดปุ่ม Redeem นะคะ กดเข้าไปแล้วคุณก็สามารถดาวน์โหลดฟรีได้เลย
เป็นลิงก์ดาวน์โหลด
ต้อง
ต้องรีบนิด
ฟรี
รีบนะครับต้องรีบนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดโปรโมชั่นแล้วเนี่ยเราช่วยไม่ได้นะครับ
นึง ใช่ ต้องรีบนิดนึงนะคะ แล้วก็รับรองว่าคือแบบคุณจะได้เล่นเกมที่แบบกราฟิกสวยมากๆนะคะ แต่ว่าก็ต้องบอกไว้นิดนึงเกมนี้ต้องการพื้นที่ว่างถึง 1.45 กิกเลย เยอะมาก
ต้องเคลียร์พื้นที่รอไว้นิดนึง
ใช่แล้วค่ะ
แต่สนุกแนะนำนะครับแอปต่อมานะครับเป็นแอปของคนไทยและเป็นแนวคิดใหม่นะครับที่เราดาวน์โหลดแอปตัวนี้มานะครับแล้วเราก็ได้เงินด้วย
ค่ะ อืม
ครับ
ไม่ใช่เสียเงินเพื่อดาวน์โหลดนะดาวน์โหลดฟรีมาแล้วก็เล่นกับแอปเนี่ยเพื่อที่จะได้เงิน
ยังไงคะ
คือเป็นแนวคิดสำหรับแบบแปลกดีนะครับก็คือดาวน์โหลดแอปมาในแอปเนี่ยมันจะมีโฆษณาให้ดูครับดูโฆษณาเราจะได้เงิน
โอ้โห
นะ
ใช่ฮะ
มันจะเป็นคลิปโฆษณานะครับเราก็นั่งดูไปแต่ละคลิปมันจะมีมูลค่าของมันอยู่อย่างเช่นคลิปเนี้ยความยาว30วิความยาว1นาทีก็จะได้เงินกลับมาแบบ
ค่ะ อืม
ได้เงิน50สตางค์ได้เงิน1บาทหรือว่าแนะนำเพื่อนให้ดาวน์โหลดใช้โค้ดของผมอย่างเงี้ยคุณแก่ดาวน์โหลดเนี่ยใช้โค้ดตัวนี้นะคุณแก่ได้ 5บาทผมได้5บาทด้วย
อ่า ใช่
อืม
เราไม่ใช่แค่ดูโฆษณานะครับมันจะมีแอปให้ดาวน์โหลดผ่านในนี้
ค่ะ
คือดาวน์โหลดแอปตัวนี้มาปุ๊บในแอปเนี้ยจะมีแนะนำให้ไปโหลดแอปตัวนั้นตัวนี้ดาวน์โหลดแอปได้เงินอีก
อืม
หรือทำแบบสอบถาม questionnaire ต่างๆทำแบบสอบถามเสร็จได้เงิน
ใช่
โอ้โห
ยิ่งแอปใช้ยิ่งใช้ยิ่งได้เงินนะครับสำหรับเวอร์ชัน
ค่ะ
Android เนี่ยจะเจ๋งกว่านั้นอีกเพราะว่าระหว่างที่เรารอสายโทรหาเพื่อนอ่ะตืดตืดเดี๋ยวเพื่อนยังไม่รับสายใช่ไหมฮะโฆษณาจะขึ้นได้เงินด้วย
อืม
ใช่
ค่ะ
เพื่อนรับสายช้าอย่างเงี้ยก็เราดูโฆษณารอไป ยิ่งใช้ยิ่งได้เงิน
คือเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่กำลังว่างงาน แล้วก็มีเวลาว่างเยอะๆก็เล่นไปสิ
แนะนำเพื่อนให้ดาวน์โหลดต่อกันไปเนี่ยโหได้คนละ5บาทนะครับชื่อแอปดูแอดดาวน์โหลดได้ฟรีตอนนี้
ค่ะ อ่า
ครับผม
เจ๋งมาก
ค่ะ
อ่าฮะ
ครับผมสำหรับแอป of the Week ของสัปดาห์นี้นะครับเรายกให้เกมนี้นะครับชื่อเกม
อ่าฮะ
Adventures of Mana
นะฮะจริงๆต้องบอกว่าเป็นเกมเก่าของ
ค่ะ
Square นะครับของค่ายสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับผมชอบเรียกว่าค่ายสี่เหลี่ยมเป็นเกมเก่าแต่ว่าเอามา
ครับ
remake ใหม่นะครับด้วยกราฟิกที่ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ตัวเกมเนี่ยหลายคนเนี่ยนะครับเล่นมาตัวผมเองผมเล่นแล้วค่อนข้างชอบ
ครับ ฮะ
ตัวเกมถ้าพูดง่ายๆนะฮะมันก็คือเกม Action Adventure แหละครับเดินไปทีละฉากทีละฉากทีละฉากฆ่าศัตรูเก็บเลเวลแล้วก็เพิ่มอัพเลเวลตัวเองเพื่อตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับความคลาสสิกคือว่ามันเป็นเกมเก่าที่แบบว่าหลายคนเองเนี่ยเคยมีประวัติมาก่อนแต่ว่าทำใหม่ให้ดูดีขึ้น
อืม ครับ อืม
ซึ่งจริงๆเดี๋ยวนี้
อืม
Square เริ่มมามุกนี้คือแบบว่าเอาเกมเก่ามาทำกราฟิกใหม่เป็น 3
ค่ะ
ครับ
มิติเป็น 3D มากราฟิกทุกอย่างดูดีขึ้น
ให้มาอยู่บน mobile น่าเล่น
ใช่เพลงสมัยก่อนเป็นเพลง8บิตตอนนี้เป็นเพลงแบบโอ้เป็นเสียงดีแบบเสียงดีๆมากเลยเพราะฉะนั้นนะครับไปดาวน์โหลดกันได้นะครับราคาอาจจะแรงนิดนึงเพราะว่าเกมของ
ครับ
Square เนี่ยไม่เคยถูกนะฮะ
ฮะ
14 เหรียญนะครับก็
โอ้
โอ้โฮ
แต่เล่นแล้วต้องบอกว่าสนุกมากใครที่เป็นแฟนพวกเกม Action RPG ก็โอเคเลยแหละ
อ่า
ไปโหลดกันได้
ก็ไปดาวน์โหลดกันนะครับแล้วก็ไปซื้อกัน
ใช่
ค่ะ
นะครับนี่คือรายการ DigiLife ของวันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียครับทาง Twitter @digilifetv
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้รายการของเราด้วยนะคะ ที่ facebook.com/digilifetv ค่ะ
ดูรายการย้อนหลังครับ youtube.com/digilifetv แล้วก็เว็บไซต์ครับ www.digilife.tv ครับ
แล้วมาติดตามรายการ DigiLife อย่างนี้นะครับได้ทุกวันเสาร์ที่นี่ช่อง Nation TV สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ